ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Tenorshare ทุกวันนี้การใช้แอปโซเชียลเป็นเรื่องธรรมดามาก เช่นเดียวกับ Bumble ที่คุณสามารถแชทกับคนแปลกหน้าในบริเวณใกล้เคียงได้ แต่ถ้าคุณต้องการแชทกับใครสักคนที่เขาหรือเธออยู่ต่างเมืองอื่นล่ะ วันนี้ฉันจะมาบอกคุณว่าต้องทำอย่างไร เปลี่ยนตำแหน่ง Bumble ได้อย่างง่ายดายโดยใช้ Tenorshare ianygo ก่อนอื่นดาวน์โหลดและติดตั้ง Tenorshare ianygo ฉันจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ในคำอธิบายด้านล่าง จากนั้นเชื่อมต่ออุปกรณ์ของคุณกับคอมพิวเตอร์ด้วยสาย ยู เอส บี เปิด Tenorshare ianygo แล้วแตะ Enter คุณจะเห็นว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่นิวยอร์ก จากนั้นพิมพ์สถานที่ที่คุณต้องการไปในช่องว่าง คราวนี้ฉันพิมพ์ว่าวอชิงตัน เมื่อคุณยืนยันแตะเริ่มเพื่อปรับเปลี่ยน Room ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในวอชิงตัน และคุณสามารถแชทกับคนอื่นที่อยู่ใกล้ๆได้ มันง่ายมากๆหากคุณต้องการกลับไปยังสถานที่จริง เพียงแตะปุ่มขวาและอุปกรณ์ของคุณจะรีสตาร์ทและกลับไปยังสถานที่จริง แค่นั้นละ สามารถสมัครสมาชิกกับเราหากมันช่วยได้ อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆของคุณ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ